คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาบ้านของหมอลำโอมคะนองศักดิ์นะคะกะมาพ้อเจ๊จินดานะคะ แอดกะจะมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายค่ะ เจ๊จินดาเพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมานะคะ แบ่งปันเนาะค่ะ แนวทางโค้งสุดท้ายค่ะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มันก็ฮ้อนเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
โค้งสุดท้ายคักแล้วมันบ่เนี่ย
โค้งสุดท้ายคักแล้วค่ะ
บังเจ้าบ่
คนน่ะเอามาพัดลมฮ้อน
พัดลม
โอ้มีพัดลมบ่ธรรมดาผู้ค่อยบริการพี่น้องเลย
เพิ่นนี่
บริการดีแท้
โอ้ยทำไมเย็นเถอะเนาะบัดนี้เอาหน่อยเด้อค่ะเนาะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะเนาะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะเนาะสวัสดีนะคะเนาะ
ครับ
มื้อนี้กะมื้ออันอีกสองมื้อกะติวเข้มแล้วพี่น้องจ้าผู้ได้เข้าห้องสอบน้ำกะมีละค่ะ ผู้บ่ทันได้กะเตรียมติวเข้มแล้วค่ะ
ครับ
จ้า
จักไผสิได้เข้ามหาวิทยาลัยเนาะ
แม่นจักไผสิได้เข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
แม่นผู้ใดสิสอบผ่านค่ะ
เจ๊จินดาครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่ครับ
จ้ามื้อนี้คือเป็นมื้อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับทางครูบาอาจารย์เพิ่นเน้นมาให้ตัวใดเจ๊จินดาเอาให้เปิดอกเลยเด้อครับเด้อ
จ้า
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงกระบอกเด้อค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงหรือบ่มีการเปลี่ยนแปลงเน้นย้ำตัวใดเอาคักๆเลยครับ
จ้า
หาพี่น้องมีโชคมีลาภก็จะได้
จ้า เพราะว่าอีกสองมื้อกับมื้อนี้มื้อเป็นติวเข้มมื้ออื่นกับติวเข้มค่ะ
ครับ
แบบว่าเฮาสิเข้าห้องสอบผ่านเข้าวิทยาลัยกะมื้อวันจันทร์นี่ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ครับ
แม่นตอนนี้ก็เข้ามาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะมื้ออื่นกับวันอาทิตย์ละค่ะมื้อฝันละค่ะ <laughs> นะคะเนาะ
ผลออกผลข้อสอบออกเมื่อวันจันทร์
ผลข้อสอบออกเมื่อวันจันทร์พี่น้อง เตรียมพร้อมนะคะเด้อผู้ใดเข้าห้องสอบท่านกับท่านบัดนี้
ให้เตรียม
จ้า
ปากกาสมุดปากกานะคะ
จ้าเอา
จะเว้าอันเร็วเด้อเจ้ให้ FC เพิ่นจด FC ทางบ้านที่เพิ่นฟังให้เพิ่นจดทัน
อันนะคะเนาะเพิ่นก็มีตัวเน้นมาอยู่ เพิ่นก็มีตัวเน้นมาอยู่ค่ะ
ค่ะมีตัวใดแน่บอกเลยค่ะ
แต่ว่าเลขอันที่เพิ่นให้มากับยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะมีตัวใดแน่บอกเลยค่ะ
มันจิมี เพิ่นให้มาน่ะมี551ค่ะพี่น้อง
เอาให้ผู้ฟังอยู่จดเด้อค่ะ จดนำเจ๊จินดา
เอาจดพร้อมกันเด้อถ้าแอดมินจดผิดจำผิด
จ้ะ จดให้แน่นะค่ะเดิม551
551เนาะ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวเด้อนี่
เอานะคะเนาะ
อืม
เฮากำลังติวเข้มค่ะเพราะว่ามือวันจันทร์นี่เฮาสิเข้าห้องสอบแล้วค่ะ
อืม
แม่น แต่ว่าอันผู้ใดอันตอนนี้ก็มีคนเข้าห้องสอบผ่านก็มีแล้ว ตอนนี้ข่อยบ่ทันผ่านเพราะว่าบ่ทันฮอดวันจันทร์ข่อยสิไปส่งอาจารย์อยู่
อืม
ว่ากำลังคิดอยู่ว่าอันมีลีแล้วเฮาสิไปใต้บ่
จ้า
มีลีแล้ว
แม่นมีลีแล้วตอนนี้นะ
อ่า
แล้วเฮาสิไปใต้บ่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
กำลังคิดว่าวันจันทร์เนี่ยกำลังสิคิด เพราะว่าเฮามีลีอยู่แล้ว
สามตัวตัวใดก็ค่ะเจ๊
551ค่ะ
551เด้อค่ะเด้อจดจด
จ้า
เป็นเลขของผู้ใหญ่ใจดีบ่ครับ
แม่นค่ะ
551
อืมงวดก่อนเพิ่นให้หยังก่อน
61กับ81
61กับ81
จ้า
เอาก็ถือตรงๆเลยตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็
551
547
547
ค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นมานี่ค่ะ
วิ่ง
ค่ะ
สายวิ่ง วิ่ง
วิ่ง1
วิ่งหนึ่ง
แล้วก็5
แล้วก็ห้า
ค่ะ
วิ่งหนึ่งกับห้า
ค่ะวิ่ง1กับ5ค่ะ
ค่ะ จับคู่ค่ะเจ๊
จับคู่ค่ะ มี51
51
41
จ้าเด้อเจ๊ FC เพิ่นสิจดบ่ทัน
41
52
52
ค่ะ แล้วก็เป็นเลขฝันของเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะ
ตามด้วยเลขฝันเนาะ
จ้าตามด้วยเลขฝันค่ะ
อันนี้เลขผู้ใหญ่ใจดี
จ้าเลขฝันนี่คือ50กับ31ค่ะพี่น้อง
ค่ะฝัน
จ้า
เจ๊จินดา50 31
จ้า แต่เพิ่นก็บอกว่า51กับ52นี่52นี่เน้นกับ51นี่ แต่ว่าก็บ่ให้ทิมจักโตกันนะ
ค่ะ
อืมเน้น
เพราะว่าซื้อเลขบ่ติดหนึ่งนี่บ่ได้เงินวิ่งหนึ่งนี่ได้เงินล้านเพิ่นว่า
วิ่งหนึ่งนี่ได้เงินล้าน
จ้า
โอ้
เอาพี่น้องครับ
เพิ่นว่า
เพิ่นเน้นย้ำมาให้คักแล้วมันบอกว่านี่วันที่14นะครับ
จ้า มีเบอร์โทรเจจินดาเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะเนาะ
เอาบอกได้นะครับ
ค่ะเบอร์โทรเจจินดากับอันเก่ากับผู้ใดโทรไปแบตมันเสื่อมอะค่ะเพราะว่างวดก่อนเนี่ยพูนบอกเลขเพิ่นถือเพิ่นโทรมาหลายโทรศัพท์มันล้วน
ครับ
มันก็เลยเสียเลยเลยใส่บ่ได้ เบอร์โทรอันใหม่ก็มี092ค่ะ
จดเด้อค่ะเด้อ092
384
384
4975ค่ะ
4975
092 384 4975ค่ะ
โอ้เลขไทยคืองามแต่นอว่ะ
ค่ะ บาเนียน ที่เป็นงามเนาะ
ครับ
เบอร์โทร
แล้วมาเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่แต่เดี๋ยวบานนี้ เปลี่ยนใหม่จะจวดเลยเนี่ยค่ะนี่
ศูนย์ยังก่อน
092
092
384
384
4975ค่ะ
4975
ห่วย
อืมอ๋อ
เบอร์เปลี่ยนใหม่มันสิบ่ออก
ห้วย
5157
975
แม่ <laughs> นี่หยังวะ อัน
ตัวเด่นค่ะตัวเด่นตัวใดก็
ตัวเด่นนะคะตัวเด่นของเพิ่นให้เน้นนี่มี51อะค่ะกับ52ค่ะ
51กับ 52
จ้า เพิ่นโทรมา51กับ52
5 2
แต่ว่า ตัว41กับบ่ทิม
ค่ะ41เป็นตัวกันตัวร่องไว้เนาะ
จ้าแต่กันตัวร่องไว้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ
ตามตัว
โชว์เลย
ค่ะ
นี่ค่ะ
เออ
อืม
ครับ ครับ เอายกขึ้นอีกน้อยหนึงพอดี
ค่ะ
เอาพี่น้องเขียนเอาแคปเอาเด้อครับเจ๊จินดาให้โค้งสุดท้ายนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างของเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่า ได้สร้างงวดนี้งวดหน้าก็เอาไหมเพิ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกขึ้นอีกนิดนึงโอเคครับโอเคโอเคครับ
สิบ่ให้ผิดหวังเพิ่นว่า
บ่ให้ผิดหวังเด้อค่ะเด้อ
ตามที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
สถิติงวดที่ผ่านมากับ 61ค่ะ
โอ้ 61ค่ะงวดที่ผ่านมาตรงๆ61ค่ะบ่ได้กลับเลยค่ะ
ตรงๆเลยเนาะค่ะ บ่ได้กลับเลยนะคะ
จ้า นี่ละค่ะ เพิ่นก็ให้มาตลอดอะค่ะแต่ว่าบ่ได้เอาออก YouTube เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลักซื้ออยู่ผู้เดียวถือเทื่อละนิดเทื่อละน้อยมันบ่มีเงินจักเที่ย
<laughs>
ก็เลยคิดว่าเอามาแบ่งปันพี่น้องเพราะได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกัน
ค่ะ
ถือน้ำเพิ่นงวดนี้ก็เอาอีกงวดหน้า จนฮอดสิ้นปีพ.ศ. 64พุ่น665พุ่นละค่ะ
ครับ
ค่ะเจ้เพิ่นถูกมาแล้วจากงวดกว่าจ้ะ
20กว่างวด
20กว่างวดแล้ว
ยังยืนคำเก่าอยู่
ค่ะ
ทั้งยืนความเก่า
ยกขึ้นอีกนิดนิดโอเคโอเคโอเค
นี่แหละค่ะ
ครับ
ของเพิ่นกับว่าหลายตัวค่ะ
เจ้าไปใส่ อันนี้ของเรา
เพราะซื้อถิ่มไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ
ก็ซื้อถิ่มไว้เยือนหลางวดที่ผ่านมานั่นเราให้61
จ้า
81 20แม่นบ่ มันตัวใด
6 61 62
โอ้
63
โอ้
63แล้วก็ 81 แต่ว่าเพิ่
61 62 63
ครับ
เน้นหนึ่ง
นก็บอกว่าซื้อเลขว่ามีหนึ่งนี่หันบ่ได้เงิน
กันบ่ตีหนึ่งบ่ได้เงินงวดนี้ก็อีกแล้ว
จ้า แม่งวดนี้ก็อีกแล้ว
หนึ่งมาอีกแล้ว
หนึ่งเนี่ยมาแน่นอนเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บ่ติดหนึ่งเนี่ยบ่ได้เงินเพิ่นก็ว่าสิ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเน้นหาหนึ่ง
เพิ่นเน้นหาหนึ่งกับหาสองเนี่ยเพิ่นโทรมานี่
ค่ะ
จ้า
กับมีสามคู่หนึ่งเนาะค่ะ
มีสามคู่หนึ่งก็ซื้อไว้อะค่ะ
กะคือว่าจะมักเลขฝันน้ำเจจินดากะ
นี่เนาะค่ะเนาะ กระจัดไปเลยค่ะ
ค่ะ3150กับก็เลขบ่หลายโตเนาะค่ะ
อืม เอกติดหาอยู่คือกันคันหามีโชคมีหมานเพิ่นวางใดก็เพิ่นเป็นพระบ่เพิ่นเป็นโยม
จ้ะ เพิ่นก็เป็นแบบว่าคล้ายๆกับอัน โยมธรรมดาแต่เพิ่นมีของเพิ่นอยู่ทางใน
ค่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างเพิ่นว่าแต่ว่ามีได้ทุกงวด
อืม ครับ ครับ
จ้ะ
มีให้ทุกงวด
มีให้ทุกงวด
สมมติว่าเลขออกปุ๊บเพิ่นสามารถได้เลยบ่เลขนี่
แม่นนะคะประมาณนั้นเพิ่นสิหามือเฮ็ดซะก่อน
ครับ
เลขออกปุ๊บเพิ่นสิหามือเฮ็ดซะก่อนมือใดมันสิเป็นวันดีมือใดสิได้รับโชครับทรัพย์
ครับ
จ้ะ
ครับ
เพิ่นก็สิเฮ็ดมือนั้น
ครับ
พอเฮ็ดออกมามันก็ตรงทุกงวดมันก็ได้เข้าทุกงวดค่ะ
เอาโค้งสุดท้ายนี่เอาท้ายคลิปนี่เอาเจ๊จินดาฝากพี่น้อง FC ครับ
เอามาทางนี้นะคะ
เนาะนะคะเนาะ ท้ายนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้เลขเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเนาะค่ะตามนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดบางแล้วเนี่ยก็เพิ่นก็บ่พลาดเนาะ
ครับ
แต่งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าคือเก่าเพิ่นว่า
ครับ
คือเก่ามักบ่มักก็จัดไว้เนาะค่ะ
เพราะว่าอยากให้ถืกเนาะค่ะ
<laughs> บ่ให้ผ่าน <laughs> อยากให้ถึก <laughs> เว้าบ่ได้ค่ะมักบ่มักก็บ่มักก็ผ่านนี่เว้าบ่ได้ค่ะมักบ่มักก็จัดไว้เนาะค่ะ
ครับ
บาดนี้มักบ่มักกัดเอา
แม่น จัด <laughs> มันบ่มักก็เอา
อยากให้ถืกเด้
หนึ่ง
อยาก
เนาะค่ะ
มาแรงคือเก่า
ให้ถึกนำกันค่ะ
อ่ะ
บอกค่ะ
จ้ะ
แต่กี้อันบ่มักกับพาน
มักก็จัดขัดก็ผ่าน
อืม
อันนี้
นะ
งวดอันนี้
อันนี้มักบ่มักก็ต้องจัด
มักบ่มักก็ต้องจัด
นี่สโลแกนใหม่
<laughs>
<laughs> สโลแกนใหม่นะ
แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยากให้ถูกอยากให้มีโชคนำกัน
คะเนาะ อยากให้ถือค่ะอยากให้มีโชคนำกันนะคะมักบ่มักก็จัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเจจินดา
นี่นะ
ขอบคุณ
เนาะค่ะ
เอา
ค่ะเจ๊จินดา
อ้าวขอบคุณเจ๊จินดาได้หลายเด้อ
เดี๋ยวนะคะเนาะ
ที่เป็นสื่อกลางเนาะค่ะ
นะครับให้พี่น้องมีโชคมีลาภ
มาแบ่ง
จ้า
ครับเป็นสื่อกลาง
ปันต่อ
อี
นะครับ
นะคะ
กสองมือนะคะเนาะตอนนี้กำลังเฮากำลังเรียนเข้าห้อง สอบอยู่
ค่ะ
ครับ
กำลังติวเข้มค่ะผู้ใดติวเข้มแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังผู้ใดบ่ทันได้ติวเข้มนี่หันมักบ่มักกะจัดค่ะ
ครับ
จ้า
หามพาน
ห้ามผ่าน
ค่ะ
ผ่าน
แม่วันจันทร์นี่เฮาสิส่งอาจารย์แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณเจ๊จินดาค่
จ้า ค่ะ
ครับ ขอบคุณ
ะ
สวัสดีค่ะรวยๆนะคะถือเลขนำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับเอาโชคดีนะครับ นิ่ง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 
จ้า
นิ่งๆจง
นิ่งนิ่งนิ่ง
บ่ต้องแกล้ง